ครับ
รางวัลแห่งปีชื่ออะไร
ให้น้องพูดเลยไหม Celebrity Creator
ใช่ครับ
ไปนะไปนะไปนะเดี๋ยวไม่ทันนุนิวไปเลยนะโอเค
นี่
ไมกี้ค่ะรางวัล TikTok Award ค่ะเย้
ชื่อว่า ที่เธอได้รับเป็น
รางวัลที่เราได้รับคือ
รางวัล Celebrity Creator of the Year ครับ
ยังไง
ทำคลิปจนได้รางวัลเลยครับทุกคน
อ่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงตื่นเต้นดีใจอะไรใดๆ
โอ้โห ดีใจครับผมดีใจมากๆเลยครับ
ให้ดูออกมา
ก็อย่างที่ผมพูดไปบนเวทีครับ จริง ๆ แล้วผมที่ทำ TikTok อะ เอาจริงๆผมอยากโปรโมทละครไม่มีอะไรเลยครับผม แต่ว่าก็อยากจะนำเสนอมุมแบบความชอบของผมลงไปในคลิป TikTok ด้วยครับผมเผื่อว่าอยากจะมีใครมาทำความรู้จักกับผมมากขึ้นอะไรเงี้ยไม่คิดว่าก่อนว่าจะมีคนมา ดูผมเยอะขนาดนี้แล้วก็มาให้กำลังใจผมเยอะขนาดนี้ จริงๆขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมวันนี้ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ขอบคุณทาง TikTok Award อีกครั้งหนึงครับ
ทุกคนชอบมากทุกคนแบบว่าคลิปคุณเนี่ยเวลาทำมีภาคมีอะไรพวกนี้สนุกสนานมากเหมือนเราแบบมีความสุขกับสิ่งที่ทำ
ใช่ครับผมก็ทุกคลิปที่ผมทำผมมีความสุขจริงๆที่ทำแล้วก็อยากจะทำมันจริงๆครับผม
ไม่รู้ไหมว่ายอดไหนที่ได้เยอะสุด
อะไร
คลิปไหนที่ได้ยอดเยอะสุด
ยอดวิวเยอะสุด
อุ๊ยไม่ได้ตามเลยครับอันนี้ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
ไม่ได้เข้าไปดูของตัวเองเหรอว่าอันไหนคือยอดเยอะสุด
ไม่ได้ก็ไปดูเหรอ เธอไม่ปักหมุดเหรอ
<laughs> คือคลิปที่ผมปักหมุดส่วนใหญ่เป็นคลิปใหม่ๆของผมแต่โอ้ยถ้าเกิดว่าคลิปไหนได้ยอดวิวเยอะสุดไม่แน่ใจเลยแต่ว่า
อ๋อ โอเค
เอาจริงๆเท่าที่ทำมา ยอด
อ๋อ เราก็ดีใจอ่ะต่อ ไมกี้ต่อไปจะเราจะพัฒนา
มีคนได้รางวัล
ดูดูได้
ผมดีใจกับพี่นุนิวด้วยนะครับ
ต่อไปเราจะพัฒนาที่คอนเทนต์อะไรใหม่ๆให้กับแบบแฟนๆบ้างคะใน TikTok
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ
พูดถึงว่าคลิปที่เรายอดวิว
อ๋อ
ยอด
เยอะๆแล้วเรา
อ๋อ
วิว
มีความสุข
ยอดวิวเยอะสุดเอาจริงๆก็ไม่ตามเลยเพราะว่าผมตามจนถึงแบบ <laughs> เวลาคลิปผมอะถึงล้านวิวปุ๊บผมเลิกตามแล้วเพราะผมดีใจมากๆถ้าเกิดว่าคลิปทะลุล้านแล้วส่วนใหญ่ก็จะทะลุล้านด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ
แต่ว่าคนชอบคอนเทนต์ที่เราทำ
ก็ ผมก็ชอบเหมือนกัน <laughs> ก็ดีใจครับผมก็เป็นกำลังใจที่ดีที่จะให้ผมทำคลิปต่อไปครับ
แต่ส่วนใหญ่นี่ก็คือมีแบบทำอาหารอะไรพวกนี้
จริง
ใช่ครับผมเพราะว่าเป็นความชอบของผมเองด้วยแล้วก็อนาคตอาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าทำอาหารก็ได้ครับ
อ่าฮะ อ่ะเมนูที่จะฉลอง TikTok Award ของเราจะเป็นเมนูอะไรดี
เอารางวัลนี้ไปต้มครับทุกคน
ต้มอีกแล้วเหรอ เราต้มทุกรางวัลเลยนะ
เอา รางวัล TikTok ต้มน้ำแกงครับ
อ่ะเย็บผ้าก็แล้วทำอาหารก็แล้วต่อไปอ่ะคิดจะทำเป็น
TikTok ต้ม
section อะไร
คอนเทนต์อะไร
สิ่งที่เราฝันไว้เมื่อกลางวัน
ที่อยากทำ ที่ไมกี้อยากทำ
ถ้าผมพูดมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิเอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรต่อฝากกดติดตามด้วยครับผมไมค์ปณิธานครับ
อ๋อเหรอ
หรือ มารถโหวตได้ไหม ให้แฟนๆโหวต
โหวตเหรอ
ไม่โหวตเออว่าอยากให้เราทำอะไร
ได้ไหมว่าคุณจะทำให้ไหม
เท่าที่ผ่านมาที่แฟนคลับผมโหวตกันอะ
อ่า
ผมก็ไม่เคยทำตามแฟนคลับเลยนะ
เออ
ก็ปล่อยไว้ทำของรางวัลไง
ผมเป็นคนแบบอินดี้อยู่แล้ว
อ่า
คิดอยากจะทำอะไรผมก็ทำเอาเป็นว่ารอติดตามชมนะครับ
แล้ว แล้วตอนนี้เราอยากทำอะไรคะ ตอนนี้เราอยากทำอะไร
ตอนนี้ผมอยากจะกลับบ้านไปนอนกอดถ้วยรางวัลนี้ครับ
อยากเอา อ่า
อ่ะ
<laughs>
ขอบคุณทุกคนหน่อยไหมที่เข้ามาดูแบบล้านเกินล้านวิวทุกอันเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณแฟน
ได้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ โอ้ยเอาจริงๆผมต้องขอบคุณตั้งแต่ทางช่อง3เลยเพราะว่า คือมันไม่ใช่แค่ผมเริ่มทำคอนเทนต์ใน TikTok ครับมันมาจากที่ผมได้มีโอกาสได้มาเล่นละครขอขอบคุณทางช่อง3เลยครับผมที่ให้โอกาสผมได้มายืนอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วก็ขอขอบคุณคนดูครับ คนดูทุกๆคนยอดวิวทุกๆคนคนคอมเมนต์ทุกคน มีแบบว่า มีส่วนสำคัญที่ทำให้ผมแบบมีกำลังใจทำคลิปต่อไปมากๆขอบคุณแฟนคลับของผมมากๆแล้วก็ขอบคุณแบบทุกๆกำลังใจที่ส่งมาถึงผมเลยครับผมขอบคุณครับวันนี้ผมได้รางวัลนี้แล้วผมขอส่งมอบรางวัลนี้คืนให้กับทุกคนเลยครับ
เอออ่ะแล้วทุกคนจะได้เห็นไมกี้เล่นดนตรีร้องเพลงเป็นแบบว่ามีคอนเทนต์หนึ่งไหม
ดนตรีร้องเพลงก็เป็นอีก part หนึ่งที่ผมชอบมากเหมือนกันครับผมวันไหนไม่อยากทำกับข้าวผมก็จะไปร้องเพลงนะ
มาร้องเพลงแล้วทำกับข้าวไปเลยไหมคะ
เราเพลงทำกับข้าวไม่หรอ
อุ้ย
ทำกับข้าวแล้วร้องเพลง
ไม่หรอ
พี่ใหม่มากอ่ะ
เออ
เออ
อุ้ยเป็นไอเดียเลยนะผมขอขโมยไอเดียนี้ไว้นะครับ
โอเค แล้วพี่รอดู
โอเค ได้เลยครับ
ต้องได้100 ล้านวิว
100 ล้านวิวอุ้ยตายแล้ว100 ล้านวิว <laughs> ช่วยผมปั่นด้วยนะ
เออ
อ่า
ต้องไปปั่นด้วยโอเค
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
สัมภาษณ์ของ TikTok ต่อ
นิดนึงมาพูดถึงละครหน่อยฝากละครหน่อย
ได้โอเคเดี๋ยวให้เสิร์ฟก่อน
ได้ครับอ๋อพูดถึงละครใช่ไหมครับ
อาฝากละคร ระหว่างต้องห้ามจ้า
ก็ part TikTok จบไปแล้วครับผม ก็ฝากติดตามละครได้ทางช่อง3กด33ดูมือถือกด3 plus นะครับ ก็ตอนนี้ละครที่กำลัง on air อยู่หวานรักต้องห้ามครับผมทุกวันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหวานรักต้องห้ามแล้วก็ผมด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค
โอเค
ถ่ายรูปด้วยกันค่ะถ่ายรูปกันค่ะ
ถ่ายรูป insert หน่อยเดี๋ยว insert ขอ2
นะครับ
นาที2 นาที
พี่ครับตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม
มาฉันได้ไปแล้ว ฉันได้แต่แรกว่าถ่ายเหรอ ถ่ายกับแม่รางวัลเหรอ แม่ส่งไปได้เลยจอยไปไหนอ๋อจอยไปไหน น้องถ่ายไมกี้กับถ้วยรางวัลหน่อยครับ
ขอมองจากข้างหน้าค่ะ
เอามาตรงนี้
ไมกี้ทางนี้หน่อย
ไมกี้ขอรูปประกบ
ได้ไหม
ให้เสร็จก่อน
ไมกี้ขอทางนี้หน่อยนะ
อ่ะไมกี้
ถอยหลังให้หน่อยครับหนึ่งสองสามจูบรางวัลหน่อยหนึ่งสองเออขอบคุณครับ
ไมกี้ทางนี้หน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม
เอาไมกี้อ่ะ
หนึ่งสองสามโอเค
เอาก็พี่หน่อย โอเคอย่าเพิ่งหยุดเอาไมกี้ทีนะ โอเค
ไมกี้คะ
เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไมกี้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 ก็ได้ยัง ถ่ายแล้วนะ เอามองกล้องเลยค่ะกันนะ โอเค
ได้โอเคขอบคุณครับ
ที่ไม่เห็นบอกไงดูก็รีบลุกขึ้นมา
ไมกี้ไป TikTok ต่อนะ TikTok โอเคไหมทุกคน
โอเคไหมคะ
ได้ไหม ได้ไหม
โอเคไหมคะ เก็บคอนเทนต์เก็บคอนเทนต์
มองกล้องพี่น้องไมกี้ มองกล้องนู้นหน่อยกล้อง ได้แล้ว
โอเค
โอเคนะโอเคเอาขึ้นได้เลยโอเคทุกคนขอบคุณนะเดี๋ยวเราไป TikTok
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
โอเค ยินดีด้วยยินดีด้วย